อุ้ยพริกนางวันนี้ ปีนี้แหมได้พริกหลายได้พี่น้อง กำลังพอวอเพแวคืน พุ่นล่ะ หนึ่งต้นนะเนี่ย เยอะมาก แดงจินดาจ้ะแดงจินดา นี่ ปีนี้ปลูกพริกได้ผลผลิตดีมากพุ่นน่ะ บักเขือเทศกับพ่อบักเขือเทศพี่น้องพุ่นน่ะ เป็นพลวงเลยค่ะ โอ้ยบักแตง มาแตงนะคะ มาแตง สองหน่วย ที่เหลือก็เก็บกินแน่แล้วพี่น้องจ้า ใช่ละ อุ้ยพี่เอเล่อยู่พี่ พี่บักแตง โอ้ย บักทั่วบ่เป็นดอกแก๊กเทีย มีตั้งแต่เท้าเขี้ยขึ้น สิได้กินบ่บุ เอาซ้ำนี่ละเอามาอวดซ้ำนี่ละพี่น้อง ไปแล้วพูละเบิ้งบักเขือเทศบักเขือเทศบักเขือเทศอันนี้ก็จน ตุยแล้ว พูละบักพริก จวดจวด